โอ้ตอนนั้นไม่ไหวเลยนะเริ่มมีอาการตอนนั้นนะเริ่มจะไปไม่ไหว พอไปหาหมอมาเสร็จสัตว์โอเคขึ้นนะดีขึ้นนะดีขึ้น อ่ะก็นะครับ เมื่อเช้าดูย้อนหลังถึงรู้ว่า ปวดขา <laughs> ใช่ครับผม ใช่ปวด อืม ปวดแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหนอนไม่หลับเลยโอ้โหตายแล้วทำไงนะมันเป็นเหมือนเก่ามันปวดอยู่งั้นน่ะ เออ ปรากฏว่ากินยาผิดซองกินยาไม่ผิดหรอกอ่ากินยา อ่าไม่ต่อเนื่องอ่ะน่าจะเป็นลักษณะนั้น อะไรเนี่ยทัวร์ลงมา เออ นี่แหละ ก็นี่แหละประมาณนี้เนาะครับอัปเดตละอาอาการเนาะก็ดีขึ้นดีขึ้นกับว่าน่าจะไป เมื่อคืนโอ้ไปไม่ได้ดิเมื่อคืนไปไม่ได้ เออไปไม่ได้มันมืด แล้วยิ่งมันมันเป็นช่วงอ่าเกือบใกล้สว่างอ่ะเกือบใกล้สว่าง ประมาณตีสามตีสี่อ่ะมันเริ่มละเริ่มเริ่มมาเลยแต่ตอนตอนหัวค่ำมันจะเป็นนิดหน่อยเออเราเราคิดว่าไม่ได้มีอะไรเนาะเคล็ดอาจจะเคล็ดเคล็ดเคล็ดขัดยอกนิดหน่อยนะ แต่ที่ไหนได้พอดึกๆมันเล่นงานเรา อืม ก็เลยมีอาการอ่าง่วงมีอาการง่วง ก็นี่แหละนะโอเคนะครับประมาณหนึ่งนะ เอ่อ ปวดนะครับปวด ก็ดีขึ้น อ่ะเรามาเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะครับ เอฟ ซี นะ เรื่องราวต่อไปก็คืออ่าตามหัวข้อนั้นเลยนะครับ หนีเสือ <laughs> นะ หัวข้อนั้นคือหนีเสือปะจระเข้นะครับเนาะหนีเสือปะจระเข้มัน แปลความหมายว่ายังไงเห็นไหมก็เหมือนกับ ออกมาจากฝั่งลุงนะครับออกมาจากทางนี้นะครับคิดว่าโอเคแล้ว รอดแล้วนะพอย้ายไปอีกฝั่งนึงก็โอ้โหนะครับ จระเข้งาบเลยนะครับเนาะเออ นั่นแหละ เขาเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้เนี่ยโอ้โหเป็นยังไงล่ะ เออไปก็สุดสุดท้ายก็ไปไม่รอดนะครับโดนจระเข้งาบนะครับไปไม่รอด ก็ธรรมดานะครับ คนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจนะ เอฟ ซี นะบอกตรงนะรู้หน้าไม่รู้ใจเพราะว่าที่เขาคบกันนะมันแค่ผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับแอดบอกได้เลย นะ ถามว่ามีความจริงใจไหมไม่เลยนะครับ ไม่มีนะครับความจริงใจเนี่ย ไม่มีหรอก พอเราเดือดร้อนนะครับอย่างเดือดร้อนไปเนี่ยนะเออมีแต่จะซ้ำเรานะครับซ้ำเติมเรา เออ ก็ต้องมาระมัดระวังนะครับ เอฟ ซี ต้องระมัดระวังว่านี่แหละ อย่าคิดว่าไปทางนู้นไปทางนี้คิดว่าจะรอดนะไม่ใช่นะครับไม่รอดหนักกว่า เออหนักกว่า บอกตรงว่าหนักกว่าเราคิดว่า อ่าเราจะผ่านตรงนั้นไปได้อย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่าไปคิดว่า อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับมันไม่ได้หรอกนะ เอฟ ซี นะ เพราะว่าคนเรามันอาจจะเจอหนักกว่าเออคิดว่ารอดทางนี้ไปคิดว่าโอ้ อ่าไปหาทางนู้นเถอะนะไปเข้าอยู่ร่วมกันอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยโอ้ไม่ได้นะ อืม อ่าคุณอ่อนจันทร์นะครับสวัสดีครับผม สรุปแล้วก็คือ หนีไปนะเออไปยืนอยู่ตั้งหากนะยืนอยู่ตรงกลางนะถึงจะโดดเดี่ยวแต่ก็ปลอดภัย เออใช่ไหม เอาจริงๆนะ แต่ก็ปลอดภัยก็คือเราอยู่โดดเดี่ยวก็ไม่มีใครเออไม่มีใคร มาทำอะไรเราได้เพราะว่าเราไม่ไปยุ่งกับใครอย่างเงี้ยมันก็มันก็สบายสบายสบายตัว ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับใครแต่ พูดง่ายๆว่าแต่ว่าถ้าเราเราเนี่ย อ่าไป อยู่ทางนู้นเราคิดว่าอ่ามันจะดีกว่าลักษณะนั้นว่างั้นเออจะไปหากินฝั่งนู้นอู้ปรากฏว่าพลาด <laughs> เออ นะบอกแล้วไม่มี ไม่มีมิตรไม่มีศัตรูที่ถาวรนะครับเออมีมิตรนึกว่าจะเป็นมิตรโอ้ มิจฉาชีพนะครับ เอฟ ซี มิจฉาชีพ นะ ไม่มีอย่างอื่นโดนพิเศษ เพราะว่าจ้องนะครับ อยู่ตรงชั่วโมง เอ่อไม่ ไปไหลกกอกเหรอ เราเราก็อยู่ของเราไปนะเราก็ไม่ได้อ่า ไปด่าใครเอาง่ายๆเราไม่ได้ไปแซะหรือไปด่าใครนะครับเออ คนพวกนั้นน่ะมันไม่มีความหวังดีอยู่แล้วนะครับบอกกันตรงๆมันมีความหวังดีกับเราอยู่แล้ว อืม ถ้าอยู่ฝั่งเขา มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือกลับมาฟาด ฝั่งเราอย่างเงี้ยอ่าหน้าที่คือคือฟาด ถ้าไม่ฟาดก็อยู่กับเขาไม่ได้ เออใช่ไหม ถ้าไม่ฟาดก็อยู่กับเขาไม่ได้ถ้าฟาดไปแล้วเป็นไง อ้าวก็โดนคดี <laughs> มันไม่มีหาอะไรล่ะ เออ ผลงานก็ดูจากที่ซองนะครับเออใครมีซองเยอะก็แสดงว่าคนนั้นผลงานเยอะมาก <laughs> ผลงานเยอะมาก อืม นี่แหละก็ มันเป็นคตินะครับสอนใจถ้าเราไปพูดไว้ก่อนเนี่ย เขาไม่เชื่อหรอกให้เขาโดนเองถ้าโดนเองแล้วก็จะรู้ว่าโอ้ไอ้ห่าเอ้ย นี่คุณนรกเลยนี่หว่าเนี่ยเออย้ายมาคือนรกแล้วนะครับ เออก็ดูเอาเองว่า ทำไมเขาถึงหนีออกจากฝั่งนู้นมาเออทำไมเขาถึงหนีออกฝั่งนู้นมาหนีออกจากฝั่งนู้นออกมาเลยไม่ว่าจะไปยืนอยู่ตรงกลางนะยืนอยู่ตรงนู้นตรงนี้ก็ยืนกันไปนะครับ อืมเพราะเขารู้ว่า มันไม่มีความซื่อสัตย์นะครับมันไม่มีความยุติธรรมแต่แต่ปากก็บอกอยู่นะว่ายุติธรรมโอ้เขาเป็นคนนะ หาความยุติธรรม มันไม่มีหรอกนะฝั่งนู้นนะคำว่ายุติธรรมไม่มีหรอกอืม มีแต่จ้องว่ามึงพลาดเมื่อไหร่กูเล่นมึงเมื่อนั้นลักษณะนั้น มึงพลาดกูเล่นมึงแน่ อืม นะรอโอกาสรอ เออหรือว่าหลอกให้ อ่ามีปัญหานะครับเออมีนะจะได้ได้เงินจะได้หาเงินกันอะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่ง่ายนะ เอฟ ซี นะ ไปสร้างอ่าวิกฤตการณ์นะครับไปสร้างเรื่องลงเรื่องราวแล้วนะจะให้คนอื่นมารับผิดชอบเนี่ยมันไม่ได้ เอฟ ซี นะ มันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดที่สุดนะครับ ตัวเองไปสร้างปัญหา พอพอมีปัญหาก็จะไปให้คนอื่นก็ช่วยอย่างเงี้ยเมื่อไป อ่ารับบริจาคมั่งไป อ่าขอเงิน เอฟ ซี มั่งมาช่วยมันก็ดูแล้วมันไม่ถูกต้องไง อืมเพราะว่าอะไรอ่ะ เราเป็นคนก่อเราก็ต้องแก้เอาเอง ไม่ได้ต้องไปยุ่งกับคนอื่นนะครับ แต่ถ้าไปยุ่งแบบนี้นะครับมันก็แค่ครั้งเดียวเอออาจจะช่วยได้แต่ว่าครั้งต่อไปครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่เอาแล้วเขาจะไปเอาทำไมล่ะไม่ใช่ญาติ <laughs> เออ ใครจะมารักอะไรขนาดนั้น ใช่ไหมล่ะเขาช่วย ครั้งสองครั้งนี่ก็ถือว่าแย่แล้วถือว่าเยอะเกินไปแล้วเอาง่ายๆเพราะว่าครั้งต่อไปเขาคงไม่เอาแล้วล่ะใครจะมาช่วยตลอดเอาเงินไปทิ้งน้ำเฉยๆนะครับไม่มีประโยชน์อะไรและครั้งถ้าเกิดเราช่วยบ่อยๆ เขาก็เกิดความย่ามไงเกิดความติดใจเดี๋ยวก็ไปทำ ก่อเรื่องราวขึ้นมาใหม่เราก็ตามไปช่วยเขาอยู่งั้นแหละนะ เออมันไม่เหมือนอย่าง อย่างลุงป้าใช่ไหมล่ะอย่างลุงป้าเนี่ยเขายัดเข้ามาเออเขาไม่ได้ไปคนไปหาเองเขายัดเข้ามา เอออันนั้นก็โอเคนะเออที่เราจะต้องช่วยมันก็โอเคแหละแบบนั้นอ่ะอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าเราไม่ได้ไปหาเออแต่เขายัดมาให้เองเออ นะ อันนั้นมันก็โอเคอยู่แต่อันเนี้ยดันไปหาเนี่ยเออไปหาไปหาเรื่องราวมาให้ให้คนอื่นไปเสียเงินอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่เรื่องแหละ มันผิด เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นว่าจะออกจากฝั่งนี้ใครที่คิดจะออกจากฝั่งลุงป้าไปนะบอกตรงนะว่า คิดผิด เอาจริงๆนะคิดผิด บอกได้เลยว่าคิดผิดมากๆเลยเพราะว่า เอ่อทางเรานี่ถือว่าสุดๆแล้วดีที่สุดแล้ว นะ เราไม่พาไปไปด่าคนอื่นแล้วกันอะเอาง่ายๆนะเออเราไม่พาไปไป ไปทะเลาะกับคนอื่นไป นะไปลบราค่าฟันกันก็ไม่มีมีแต่พากันไปทำบุญ พากันไปสร้าง สร้างคุณงามความดีนะครับสร้างนู่นสร้างนี่กันไปนะครับเออสังคมก็ยอมรับได้อยู่แล้วแต่ฝั่งนู้นเป็นไงไปสร้างอะไรโอ้โหแม่งไงจ้องแต่หาแต่เรื่องคนอื่น ไม่มีก็พยายามจะสร้างให้มันมี นะ เออชอบมีแต่เรื่อง คือพูดง่ายๆว่าอยากจะเอาขึ้นอ่าสภ.ให้ได้อะนะ กินผิดซองนะเออ นี่แหละนะ เอฟ ซี นะโอ้โหน่ะแย่มากนะคนพวกนี้มันนิสัยบอกตรงนะครับ ยังไงมันก็จ้องจะหาเรื่องมันจะอาศัยอ่าสร้างเรื่องราวเพื่อเพื่อจะอะไรนะ ฟ้องไปฟ้องมามันจะได้ได้เงินไงเออมันนี่แหละตรงเนี้ยที่จะได้เงินนะ เห็นไหม